อันนี้ก็จะเป็นรถจากที่โรงงานนะครับ มาส่งสาขาภูเก็ตนะครับ เต็มคันนะครับ อันนี้เป็นรถที่ สาขานะครับที่คอยกระจายส่งสินค้านะครับ จะมีการควบคุมอุณหภูมิตลอดการส่งสินค้านะครับ
ใช่ไหม สี่ละสี่
นี่ครับก็จะเป็นสินค้านะครับของทางห้องเย็นนะครับ นี่ครับเป็นพวกฮอทดอกนะครับ ลมควันนะครับ ที่สินค้าพร้อมสต็อกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแฮมไก่นะครับ ก็สินค้าพร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ก็จะมีสต็อกตามนี้เลยนะครับ สินค้าเราก็จะเก็บด้วยความเย็นลบสิบแปดนะครับ โดยห้องเย็นแล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นไฟมาตรฐานต่างๆนะครับ พวกกรมปศุสัตว์ แล้วก็พวก HACCP จี เอ็ม พี นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบให้ดูอีกทีนะครับ ครับก็ฝากบริษัท A-One food product ด้วยนะครับ ก็จะผลิตพวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ พวกแฮมหมู แฮมไก่ เนื้อหมูชาบู หมูสไลด์นะครับ ก็จะฝากสาขาภูเก็ตไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสาขาเพิ่มเติมนะครับ ที่กรุงเทพ พัทยา เชียงใหม่ แล้วก็พิษณุโลกนะครับ ขอบคุณมากครับ